แรงดิ
มึงกูขาดน้ำตาลว่ะเฮียรู้สึกอยากกินขนม
งั้นเราไปซื้อบานอฟฟี่กันไหม ที่ร้านตรงนู้นน่ะ
ไป ร้านไหนอ่ะ
ไปเดี๋ยวพาไป
ร้านตรงนี้ ได้ไป
นี่ไง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ทางร้านของเรานะคะมีบานอฟฟี่มานำเสนอค่ะคุณลูกค้าวันนี้เราจะมีเป็นบานอฟฟี่คาราเมลแล้วก็เป็นบานอฟฟี่ช็อกโกแลตค่ะ
ถ้ามึงอะไรกัน
กูอยากกินคาราเมลอ่ะ
กูอยากกินช็อกโกแลต มันเหลือสองถ้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
งั้นพวกมึงอะไรก็ได้เดี๋ยวกูค่อยไปแย่งพวกมึงกินเอา จัดไปเพื่อน
โอเคค่ะ งั้นเอาอย่างละหนึ่ง ได้
เดี๋ยวสแกนนะคะ
ได้ค่ะถ้วยละยี่สิบบาทนะคะสองถ้วยก็สี่สิบบาทค่ะสแกนข้างหลังได้เลยค่ะ
นี่นะคะเอาเลยนะคะ
ได้ค่ะนี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะมาซื้อบานอฟฟี่ค่ะ
ได้ค่ะน้องคะพอดีพี่มีเกมให้น้องเล่นน้องสะดวกไหมคะ ได้ค่ะ พี่อยากให้น้องไปช่วยพี่โปรโมทร้านค่ะ ประมาณห้านาทีได้โอเคไหม โอเคค่ะเดี๋ยวงั้นถ้าน้องทำภารกิจเสร็จพี่เลี้ยงบานอฟฟี่น้อง นี่ไงเดี๋ยวเราไปลองสัมภาษณ์คนนี้กันดีกว่า
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ เคยกินบานอฟฟี่ร้านนี้หรือยังคะ
งั้นเดี๋ยววันนี้นะคะร้านเราจะลองให้ลูกค้าชิมดูนะคะช่วยโปรโมทร้านให้เราหน่อยได้ไหมคะ จบคลิปหน่อยดิน้องคะน้องกินแล้วแล้วรสชาติเป็นไงบ้างคะ
ไปซื้อได้นะครับที่ร้านนี้
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ พี่คนนั้นนั่งว่างอยู่เดี๋ยวเราลองไปสัมภาษณ์เขากันไหม ค่ะ สะดวกไหมคะ
เคยลองกินบานอฟฟี่ตรงนี้หรือยังคะ
ใช่ค่ะคือทางร้านเรานะคะวันนี้เราจะมาโปรโมทบานอฟฟี่กันเอออยากให้ตัวเองลองชิมดูค่ะว่ารสชาติเป็นไงแล้วมารีวิวให้เราฟัง
รสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
หวานมากกำลังดีครับตอนนี้ โคตรอร่อยอ่ะเอาจริงอ่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ วันนี้พี่ขอบคุณมากเลยค่ะที่น้องมาช่วยพี่โปรโมทร้านนี่ค่ะบานอฟฟี่ของน้อง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะไว้มาอุดหนุนกันได้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
บานอฟฟี่ของทางร้านเรานะคะ มีส่วนประกอบของแครกเกอร์ กล้วย ซอสคาราเมล วิปครีม และโรยด้วยผงโกโก้